Hello เนาะตอนนี้เราหาตัวผู้ตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญคือปลั๊กโหลดครับนี่ก็สำคัญไม่แพ้กับระบบเสียงข้างบนเลยนะครับเพราะว่าหัวใจหลักคือไฟครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมี5ขาครับเราใช้ทั้งหมดเลยนะครับผมครับ L1 L2 L3 ครับอันนี้ก็เป็นกาวครับเนี่ยกาวทุกตัวจะไปรวมที่เครื่องปั่นทั้งหมดเลยนะครับผมครับนี่ทีมงานก็กำลังเสียบปลั๊ก power เข้าครับ เคยใช้ไฟกัน นี่ครับโอเคไฟมาครบ3เฟส พร้อมอีกหนึ่งข้างแล้วก็รอ standby ครับฝั่งนู้นเปิดตอนไหน
เดี๋ยวผมลดเสียง power อยู่แป๊บนึง
รัน 25K แล้วครับผม
บ่ได้เด้อ ลืมแล้วบ่สัญญาว่าบ่จางตัวเจ้าแม่สองนางรักใจอ้ายคือเก่า คิดฮอดคำเบาที่เคยหวานซึ้ง น้องยังคิดถึงเคยละเมอสองเฮาจะถูกขอพรวันอ้ายกลับมาคือเก่าอย่าปล่อยให้น้องเอา ตั้งเศร้าไปอายอยู่ใส่ ท่านว่ารักคือวันซึ้งท่านว่ารักไว้วันซึ้งละเมอละเมอเคียงคู่กันไปงานใหม่ละไม่ใจให้อาย
สวัสดีค่ะ เอาใส่แม่แม่บ้านเต้าหยองอยู่ใส่เนาะ ไม่กำลังใจพี่นุชนะเด้อมื้อนี้มีผู้ใดมาแต่บ้านพี่นุชบ่สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสวัสดีแม่ออบประองค์กรุงคนยาจ้า ออกเพียงพี่ยังไม่แล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องที่ไม่มีเธอไม่นานคนเธอออกอายให้เห็น วางที่ไรกำไรอกหัวใจสอบเป็นผู้หญิงของน้อง เจอคนเป็นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสนอยห่วงฝากใจตามไปไปรันรอน ฝากความหวังรักคือทางก่อนจะถอย น้ำจะปล่อยให้น้องรออกรอ เอวจะส่งหน้าคนเอาไว้
ครับหลังจากที่รถแห่จบแล้วครับผมต่อไปครับผมรอฟังระบบเวทีครับผมครับโทนเนี่ยผมบอกเลยครับโคนโทนเลยครับรถแห่ก็เป็น sound ที่จุดจัดจุดจัดนะครับทีนี้โทนมาลำเรื่องครับก็จะออกสไตล์แบบให้คนที่นั่งชมสัมผัสเสียงแบบฟังได้ทุกเพศทุกวัยครับแต่รถแห่ครับผมบอกเลยครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กฟังก็มันคนละแบบคนละอย่างครับผมครับไปรอชมครับเวทีใหญ่ว่าซุ้มเสียงเป็นยังไงครับผม
ผู้ซอยหมู่ที่7นะครับผู้ซอยหมู่ที่7ผู้ซอยจะเด็ดกาบผลนะครับเบื้องแย่งลูกหลาน
ขอจูมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่าน มาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครบรอบ 61 ปี ระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชน ได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับ
พระพรหมชา นารายณ์ชามิเสื่อมคลายไม้ ศรัทธา ให้ ของทุ่ง และไร นา ผลผลิต นาชีพเชย
ชื่อดีรับรองคนดีไม่ผิดหวัง ผิวขาวตัวแม่ผิวนมชุ่มฉ่ำสบู่ของกลมหลอกใช้เป็นประจำผู้เป่าหมอลำขอการันตีแฟน มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไว้ทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่ มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะ ระดับประมันการันตีอารมณ์คืออย่างนี้ที่ฉันสู้ ไม่มีลิมิตว่ามาแค่ไหน ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม อาจจะเกินไปหน่อยไม่ค่อยเป็นคนเก่งออกจะเต้นคนอื่นไม่ต้องเป็นเธอ แข่งกับใครใครฟังหน่อย รู้รู้กันอยู่
เสียงปรบมือให้กับระเบียบวาทะศิลป์ครับ พลังเอ็มพลังใจเกินร้อยครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย